สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนิงค่ะ
อีฟค่ะ พบกับเราสองคนที่ Ford Nivera Sales สมุทรปราการค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับเจ้าตัว Ford Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak นะคะ จะมีเป็นตัวเกียร์ หก สปีดค่ะ ราคาเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
และในส่วนของเกียร์ สิบ สปีดนะคะ จะมีทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และในตัวของขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ วันนี้อีฟและหนิงนะคะ จะพาลูกค้าทุกคนไปชมในตัวของรถตัวจริงกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมในตัวของ Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ นี่เลยค่ะ และก่อนที่อีฟจะพาชมตัวรถคร่าวๆ เดี๋ยวให้น้องหนิงแนะนำโปรโมชั่นให้นะคะ
สำหรับตัว หก สปีดนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับตัว สิบ สปีดค่ะ จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวดค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ อีฟจะพาทุกคนนะคะ มาชมในส่วนของเจ้าตัว Wildtrak ตัวของ Wildtrak สี่คูณสอง ชมรถภายนอกของเรามีความบึกบึนและทันสมัย ไฟหน้าเป็นแบบตัว C และกระจังหน้าเป็น ดี เอ็น เอ ของ Ford โดยเฉพาะค่ะ มิติตัวถังใหญ่กว่าทั้งหมด พร้อมเนื้อที่ที่เพิ่มการบรรทุก มีทั้งบันไดขึ้นกระบะท้ายและบันไดด้านข้าง ทั้งฝาท้ายในการผ่อนแรง พร้อมกับช่องต่อไฟที่ท้ายกระบะค่ะ เครื่องยนต์มีขนาดเล็ก มีทั้งแบบ หก สปีด และ สิบ สปีด มีให้เลือกทั้งแบบเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ค่ะ ประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งที่ดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในหรูหราและทันสมัย ตกแต่งได้แตกต่างจากกระบะทั่วไปห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะกระชับนั่งสบาย มาพร้อมกับไฟหน้าและที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับระบบพวงมาลัยไฟฟ้า ที่ทำให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แอร์อัตโนมัติที่มาพร้อมกับแอร์หลัง และเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสี่ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะ ชมตัวรถและโปรโมชั่นคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถ Ford ไม่ว่าจะเป็นตัว Next Gen Ranger หรือ Next Gen Everest นะคะ สนใจติดต่อหนิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ค่ะ
และอีฟนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด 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 ห้า ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ
วายกระหลัดบายคาโซนค่ะ ที่มาถ่ายทำคลิปดีๆให้เรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ